คุ้มไหมคุ้มไหมกับกับร่างทองตอนนี้
อุ้ยแต่ว่าร่างทองก็ยังไม่ได้
โอ้โหเห็นรูปร่างทองแล้วนะเออ
เออแต่ว่าคือหมายถึงว่าก็โหดไหมก็โหดแหละแต่ว่ามันต้องทำแล้วเรื่องนี้ตอนนี้ก็ยังถ่ายวันทองอยู่
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ต้องไปถ่ายวันทองต่อก็มันต้องใช้หุ่นทั้งสองเรื่องเพราะฉะนั้นมันก็ก็ควบคู่กันไป
อือหือ คนเริ่มคลั่งพอได้หุ่นที่ดี perfect อะไรแต่คนคลั่งการออกกำลังกายเราเป็นคนคนนั้นด้วยไหมคะ
เป็นพอสมควรเลยนะเป็นพอสมควรเลยค่อนข้างบ้า
เออพอเราเห็นลายที่มันสวยละ
ใช่ ใช่คือหนึ่งคือก็ทำมาขนาดนี้ก็เสียดายมันอะไรอย่างเงี้ยอีกส่วนหนึ่งก็คือพอวันไหนที่เราไม่ได้ออกอ่ะ
อืม
มันรู้สึก แย่มันรู้สึกเสียดายตัวเองมันรู้สึกแบบทำไมเราไม่ทำวะสักนิดนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
ไม่ได้ละหงุดหงิด
กี่ชั่วโมงต่อวันตอนนี้
ชั่วโมงเดียวครับ
ชั่วโมงเดียว
จริงๆมีตั้งเป้าว่าจะมีแข่งออกกำลังกายครับตอนเดือนกรกฎาใช่ก็ตั้งเป้าว่าตรงนั้นก่อน
เป็นแข่ง
เป็นแข่งเขาเรียกว่า HYROX ครับ ใช่มันเป็นการแข่งขันกีฬาการแข่งขันการออกกำลังกายฟิตเนสประเภทหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ที่ว่าจะไปแข่งที่ฮ่องกง
โอ้
ใช่แต่จริงๆมันจะมาที่ไทยนะแต่ว่าไม่มีเวลาก็คิดว่าจะบินไปที่ฮ่องกงใช่เป็นกระแส
อันนี้คือแรงจูงใจที่ทำให้เราแบบว่า
อันนี้
ออกกำลังกาย
ก็
หรือว่าเป็นผลพลอยได้
ส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นเรียกว่าตั้งเป้าให้มันแบบมีมีเป้าหมายไว้ก่อนมันจะได้ไม่แบบแค่โฟกัสแค่ทำเพื่อหนังอย่างเดียว
อืม
เหมือนแบบตั้งเป้าไปเรื่อยๆไม่งั้นมันก็พอหนังจบเดี๋ยวก็หลุด
อืม
เออก็เลยตั้งต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ทำต่อไปแต่ชีวิตเรา
ใช่ไม่งั้นหลุดแน่
ชีวิตว่า